สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะครูเอจะมาบอกถึงสองวิธีปลดล็อกตัวเองให้ขายดียิ่งขึ้นนะคะวันนี้ใครที่มีปัญหาเรื่องของการขายไม่ดีนะคะขายได้ยอดน้อยนะยอดขายไม่มาเลยค่ะครูเอนะคะจากที่ลูกศิษย์ของครูเอหลายๆคนนะคะเกิดปัญหานี้กันนะคะแล้วครูเอก็เชื่อว่าหลายท่านก็จะมีปัญหานี้ด้วยเช่นกันนะคะวันนี้มาฟังกันสองวิธีที่ทำให้คุณปลดล็อกตัวคุณเองแล้วก็ขายดีเพิ่มยิ่งขึ้นค่ะโอเควิธีแรกนะคะวิธีแรกก็คือวันนี้ค่ะคุณจะต้อง เรียกว่า บอกตัวเองค่ะคุณต้องคุยกับตัวเองก่อนค่ะการที่คุณจะขายดีหรือไม่ดีนะคะไม่ได้ขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจนะคะย้ำเลยค่ะไม่ได้ขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจไม่ได้ขึ้นอยู่กับเหตุการณ์ใดๆที่เกิดขึ้นนะไม่ได้ขึ้นอยู่กับข้างนอกของคุณแต่ขึ้นอยู่กับข้างในของตัวคุณขึ้นอยู่กับวิธีคิดของคุณสมองของคุณความรู้สึกของคุณเพราะฉะนั้นข้อแรกนะคะข้อที่หนึ่งนี้ทุกคนต้องบอกตัวเองค่ะว่าคุณขายดีนะคะฉันเกิดมาเพื่อขายดีฉันเกิดมาเพื่อร่ำรวยประสบความสำเร็จจากการขายดีและฉันเกิดมาเพื่อที่จะ คู่ควรรับเงินแสนเงินล้านนะไม่ว่าจะเป็นยอดขายหรือว่ายอดรายได้จากการขายจุดนี้เป็นจุดสำคัญมากๆค่ะที่ช่วยให้คนขายดีและประสบความสำเร็จขึ้นนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ครูเอเองก็ทำด้วยตัวเองวันนี้คุณไม่ต้องสนใจข้างนอกจริงๆนะแต่การที่คุณขายไม่ดีมันคือความคิดข้างในของตัวคุณที่คุณไม่เชื่อว่าคุณจะขายดีพอคุณไม่เชื่อว่าคุณจะขายดีคุณก็ไม่ทำอะไรแล้วคุณก็เอาแต่กลัวและกังวลข้อที่หนึ่งสำคัญที่สุดบอกตัวเองทุกเช้าค่ะบอกตัวเองทุกเช้าและเย็นนะคะหรือทุกเวลาที่คุณนึกขึ้นได้ฉันขายดีฉันยอดปังฉันมีออเดอร์เข้าตลอดฉันคู่ควรกับการรับเงินแสนเงินล้านจากการขายของฉันฉันขายดีมากๆฉันเกิดมาเพื่อร่ำรวยมั่งคั่งจากงานขายอันเนี้ยบอกตัวเองอันนี้คือข้อสำคัญนะคะอ่าและข้อที่สองค่ะที่จะทำให้คุณปลดล็อกนะคะทำให้คุณขายดียิ่งขึ้นก็คือ ข้อนี้โคตรสำคัญทุกคนคะ คุณต้องขอบคุณนะคะขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับตัวคุณณขณะนี้ณปัจจุบันนี้ขอบคุณยอดขายที่คุณมีอยู่ณตอนนี้ไม่ว่าคุณจะขายได้หนึ่งคนสองคนหรือขายไม่ได้เลยก็ตามขอบคุณมันขอบคุณตัวคุณเองขอบคุณเหตุการณ์ทุกวันนี้ขอบคุณคนที่เคยทำร้ายคุณขอบคุณสิ่งที่คุณมีอยู่ขอบคุณลูกค้าปัจจุบันที่คุณมีไม่ว่าจะมีหนึ่งคนสองคนสามคนหรือกี่คนก็ตามขอบคุณเขานึกถึงเขานึกหน้าเขาออกยิ่งดีเลยขอบคุณเหตุการณ์ขอบคุณเรื่องราวขอบคุณคนที่ทำร้ายคุณขอบคุณเข้าไปเลยเพราะเขาทำให้คุณกำลังส่งคุณไปในจุดที่ดีกว่าคุณจำไว้เลยนะคะยิ่งขอบคุณคนที่เกลียดคุณได้ยิ่งขอบคุณคนที่ทำร้ายคุณได้คุณจะปลดล็อกตัวคุณเองได้นะวันนี้การขอบคุณมันจะเป็นการสลายพลังความคิดลบในใจเราออกไปให้หมด ขอบคุณให้มันหมด ขอบคุณให้เกลี้ยง ขอบคุณสิ่งที่คุณมีและขอบคุณสิ่งที่คุณกำลังจะมีข้างหน้า ขอบคุณคนที่ช่วยเหลือคุณ ขอบคุณตัวคุณเองที่ยืนหยัด ขอบคุณเองที่ขอบคุณตัวคุณเองที่มีมือมีเท้ามีสมองมีไอเดีย ขอบคุณบ้านของคุณ ขอบคุณรถของคุณ ขอบคุณสิ่งที่คุณมีอยู่ ขอบคุณสินค้าที่คุณขาย ขอบคุณรายได้ ขอบคุณแม้คุณจะมีเงินหนึ่งบาท สองบาท สามบาท สิบบาท ร้อยบาทก็ต้องขอบคุณ ขอบคุณสิ่งที่คุณมีและขอบคุณสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ เพราะนั่นแหละค่ะ จริงๆจักรวาลกำลังจะส่งคุณไปสู่จุดที่ดีที่สุดที่คุณก็ไม่รู้ตัว แต่เขาอาจจะส่งมาในแนวของเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่อาจคุณจะอาจรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมมันรู้สึกว่าถูกทำร้ายนะคะ ตรงนี้จะทำให้คุณสลายความรู้สึกของการไม่ขายดีของการขายไม่ดีนะคะทำให้คุณขายดีเพิ่มขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นสองข้อนี้เอาไปทำกับตัวเองครูรับรองเลยค่ะ รับรองเลยการันตี คุณจะขายดียอดปังขึ้นทันทีทำสองข้อนี้นะคะอ่ะวันนี้ครูเอมาฝากไว้และถ้าวันนี้นะคะ ใครสนใจอยากเรียนรู้เรื่องของการขายดีนะคะ เทคนิคต่างๆที่จะทำให้คุณเพิ่มยอดขายทั้งออนไลน์และออฟไลน์นะคะครูเอแนะนำคอร์สนักขายมือทองขายให้ได้ล้านนะคะ คอร์สนี้บอกเลยจะปลดล็อกการขายทุกสิ่งของคุณกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เทคนิคจะช่วยคุณให้คุณยอดขายปังแน่นอนนะคะ รับราคาพิเศษจากคนที่ดูคลิปนี้นะคะ ทัก inbox ไปที่เพจครูเอนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ